ออกไปตะลุยโลกกว้างด้วยกัน ในท้าให้อ่าน The Reading Hero รายการที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวน่าทึ่งแสนสนุกกับคู่หูฮีโร่นักอ่าน และร่วมลุ้นไปกับภารกิจตอบคำถาม เพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือให้เพื่อนๆ มูลนิธิบ้านนกขมิ้น ซึ่งตอนนี้ยอดสะสมมูลค่าขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่ 49,500 บาทครับ และวันนี้เราจะได้พบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นสุดๆ ของตำนานนักรบในเงาดำจากญี่ปุ่น นินจานั่นเอง ซึ่งในสัปดาห์นี้ฮีโร่นักอ่านของเราจะพบความสนุกสนานและโจทย์ท้าทายอะไรบ้าง เราไปพบกับพวกเขาและพี่กบกันเลยครับ
ฮึบ สวัสดีครับ นี่คือท้าให้อ่าน The Reading Hero วันนี้พี่กบต้องทำตัวเงียบๆ เบาๆ เพื่อให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม เพราะเรากำลังจะมาเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ในเงามืด ที่เรียกว่านินจา ไม่มีใครเห็นไปเรียนรู้กันเลยครับ แนบเนียน
และคู่หูฮีโร่นักอ่านที่จะมาเรียนรู้วิชานินจากับเราในวันนี้ น้องไบรท์และน้องไอริส ที่ฟิตร่างกายเตรียมความพร้อมมาแบบจัดเต็ม ไปคุยกับเขากันสักหน่อยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอริสค่ะ หนูรู้จักนินจาค่ะ หนูเคยดูในหนังมันพรางตัวด้วยใส่ชุดสีดำค่ะ แต่พอพี่เขาบอกว่าจะพาหนูมาฝึกวิชานินจา หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไบร์ทครับ
น้องไบร์ทรู้จักนินจาไหมครับ
รู้จักครับ เขาจะแบบใส่ชุดสีดำแล้วก็ผูกเสื้อสีแดงตรงเนี้ยครับ เขาวิ่งไวมากครับ แล้วก็เท่มากเลยครับ เขาจะชอบทำท่าแบบนี้ครับ
เตรียมตัวกันมาพร้อมขนาดนี้ ก็ได้เวลาฝึกฝนการเป็นนินจากันแล้วล่ะครับ ชายใส่ชุดดำว่องไว ปราดเปรียว เป็นเลิศด้านการต่อสู้ในที่เงียบสงัด เขาคือนินจา หลายคนคุ้นเคยกับนินจาผ่านการ์ตูนหรือภาพยนตร์ ซึ่งบนโลกแห่งความจริงแล้ว นินจาก็มีตัวตนอยู่จริงครับ เขาเป็นหนึ่งในนักรบญี่ปุ่นโบราณ มีความเชี่ยวชาญในศาสตร์หลาย ๆ ด้าน ทั้งการรบ การเข้ายึดครองพื้นที่ การรวบรวมข้อมูล รวมถึงการปกปิดตัวตนที่แท้จริงไว้ไม่ให้ใครทราบ ซึ่งศาสตร์นินจาเหล่านี้เรียกว่า นินจุสึ เกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 แต่บันทึกที่บอกเรื่องราวของนินจาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนั้นมีไม่มากนัก เนื่องจากนินจาต้องปกปิดตัวตน อีกทั้งการถ่ายทอดวิชานินจา หลักๆ จะเป็นการถ่ายทอดแบบปากต่อปาก ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ เพราะมันอาจจะกลายเป็นร่องรอยหลักฐานได้นั่นเองครับ นินจาเป็นนักรบที่ต้องปฏิบัติภารกิจลับที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จแบบแนบเนียน เงียบสงัด และไร้ร่องรอยที่สุด จนได้รับฉายาว่าเป็นนักรบในเงามืด ซึ่งนินจามีการใช้อุปกรณ์เสริมช่วยในการปฏิบัติภารกิจด้วย และนี่ก็คือคำถามของเรา ข้อนี้มีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่คนละ 2,000 บาท
คำถามข้อที่ 1สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับในข้อนี้เกี่ยวข้องกับวิชานินจาวิชาตัวเบาตัวเบาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักตัวเบานะฮะแต่ว่าเวลาเหยียบเข้าไปเนี่ยมันเบาเบาเบาจนไม่ได้ยินเสียงเลยกับเทคนิคของนินจาคำถาม นินจาในอดีตใช้สิ่งใดช่วยลดเสียงเดินในบ้านครับกอไก่ใช้ใบซากุระ ขอไข่ ใช้ขนมโมจิ หรือคอควายใช้ผ้าครับ คิดว่าอะไรครับ
ขอไข่ขนมโมจิค่ะ
ขนมโมจิที่นิ่มๆมานะ
ถ้าสมมติว่าเราเดินเหยียบมันนะคะ แล้วมันนุ่ม แล้วมันจะไม่มีเสียง
เฮ้ยมันนิ่มไง
เออมันจะนิ่มๆใช่
ใช่ หนูเคยว่าพกมาจากบ้านก่อนแล้วค่อยมาใส่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่มาจากบ้านเลย เราเดินไปมา เราไม่รู้ว่ามีเศษดินหรือเศษใบไม้หรือก้อนหินชิ้นเล็กๆมาติด แล้วเราเดินเข้าบ้านไป อยู่ดีๆบ้านเขาเป็นรอยหรือได้มีเสียงอะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องพกมาแล้วก็เดินท่าไหนเดินท่าไหน
โป๊ะโป๊ะ เดินทางนี้
นี่ไงโอ้ต้องท่านี้ใช่ไหม
นั่นมันท่านนกนะคะ
เงียบเลยใช่ไหม
เงียบค่ะผมกันครับขนมโมจิครับ
โมจิ
ถ้าผมลองคิดในจินตนาการเวลาแบบ ผมกินอ่ะมันจะ แบบมันจะนิ่มๆนะ
คิดว่านิ่มเลย
พกขนมโมจิมาสี่อันเลยเวลาแบบเราเหยียบแล้วมันแบบบางครั้งมันก็หลุดไงแล้วเราก็เอาอันใหม่มาใส่ได้
อ๋อพกไปหลายอันหน่อยพี่ใบก็คิดว่าโมจิเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช้ใบซากุระล่ะ
เวลาถ้าผมดูอ่ะใบไม้หล่นมันจะไม่มีเสียงใช่ไหมแล้วถ้าผมเอาใบไม้มาติดรองเท้าเดี๋ยวเดินเดินได้ยินอยู่แล้ว
ได้ยินเสียงเป็นไง
แบบ
โอ้โห เสียงแปลกมากเลยเหยียบไปสองได้ดังทุบ
ที่หนูคิดว่ามันไม่ใช่ใบซากุระเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบใบแห้งอะค่ะ
อ๋อคือ
ตอนที่เราเอาไปติดรองเท้าแล้วเหยียบอะคะมัน
มันจะเป็นเสียง โอ้อันนั้นใบสดจะเป็น พอใบแห้งจะเป็นกรุกกรุกกรุกตื่นทั้งบ้านอีกเอ้าผ้าไม่เอาเหรอผ้า
พี่คะคือว่าถ้าสมมติจริงๆหนูกะว่าจะตอบผ้าแต่หนูว่าไม่เอาดีกว่า
เอาทำไมไม่ใช้ผ้าพับ
เพราะว่ามันมีผ้าหลายแบบ
นินจาจะไปเลือกผ้าแข็งทำไมล่ะเขาก็เลือกผ้านุ่มสิ
เอ้าแล้วถ้าบ้านนินจาไม่มีผ้านุ่มเหรอคะ
เอาก็ไปซื้อสิ
แล้วถ้าสมมติว่าที่ซื้อคงไม่มีเหรอคะ
โอ้หมดที่เลยคราวนี้
ก็จะ
อ๋อขนมโมจิหาง่ายกว่า
ใช่ แล้วมันก็แบบมันนุ่มไงคะแต่ถ้ามันเละก็ให้มันแบบ
แต่ถ้าเขาไม่มีขายอ่ะ
เละไป
ใช่ให้มันเละไปถ้าเขาจับได้ก็ หลบซ่อนพรางตัว
อ้าวนินจาในอดีตใช้สิ่งใดช่วยลดเสียงเดินในบ้านนะครับไอริสตอบข้อ
ขอไข่ค่ะขนมโมจิ
ขอไข่ขนมโมจิ
<laughs> ตอบมาแล้วเหมือนกันว่าใช้ขนมโมจิแล้วต้องพกไปด้วย นะ คำตอบเป็นอะไรเหมือนกับผู้ชมทางบ้านหรือไม่นะครับนินจาในอดีตใช้สิ่งใดช่วยลดเสียงเดินในบ้านให้เบาเบาเบาคำตอบคือข้อ คอควายผ้าฮะ
เออถูก
ใช่ฮะคอควายถูกครับ
เป็นไปได้ไงคะ
ก็คำตอบที่ถูกต้องก็คือผ้าครับเนื่องจากในอดีตนะครับในพื้นบ้านของญี่ปุ่นหรือว่าบ้านเรือนทั่วๆไปก็จะเป็นดินนะครับทำด้วยดินหรือไม่ก็คือเป็นไม้กระดานนะครับปูเพราะฉะนั้นเวลาที่เดินลงไปมีกดน้ำหนักลงไปมันก็จะมีเสียงเพราะฉะนั้นตัวคนที่ฝึกนินจสึหรือเป็นพวกนินจานะครับก็จะใช้ผ้านะครับหรือว่าเป็นหนังสัตว์นุ่มๆครับหุ้มสมมุตินี่เป็นเท้าครับก็หุ้มไปที่รองเท้าเพื่อให้พื้นมันนุ่มๆแล้วก็ก้าวเดินช้าๆหรือไม่ก็คือเป็นผ้าสักหลาดที่เป็นผืนนะครับปูไปกับพื้น แล้วก็ค่อยๆก้าวเดินทีละก้าวละก้าวช้าๆนะครับซึ่งทักษะแบบนี้นะครับเราเรียกกันว่าวิชาตัวเบา
คำถามข้อแรกฮีโร่นักอ่านของเรายังไม่มีใครตอบถูกแต่ไม่เป็นไรยังมีโอกาสแก้ตัวใหม่ในข้อที่2นะครับ นอกจากทักษะวิชาตัวเบาที่นินจาจะต้องมีแล้วก็ต้องมีทักษะอื่นๆอีกหลายอย่างซึ่งวันนี้เราก็พาเด็กๆมาเรียนรู้ถึงโรงฝึกวิชานินจากันเลยกับคุณครูนัทครูฝึกวิชานินจาครับ
ภาพในหัวทุกคนนะครูนัทนะจะต้องเป็นเรื่องของการกระโดดสูงขึ้นหลังคาแล้วก็ปุ้มหายตัวไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้แบบนินจาจริงๆเป็นแบบนี้ป่ะฮะ
นินจาจริงๆอาจจะไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยวิธีการพรางตัวเช่นการทหารสมัยใหม่ก็จะมีระเบิดควันใช้พรางตัวเข้าไปอันนั้นเป็นเรื่องจริงที่ทำได้หรือว่าความสามารถทางร่างกายที่เราฝึกกระโดดสูงอาจจะไม่ได้สูงเท่าในหนังที่แบบสูงมากๆแต่ว่าก็กระโดดได้ประมาณหนึ่งครับเท่ากับการฝึกกระโดดลงก็ได้ครับกระโดดสูงก็ได้ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีปีนเอานะครับ
ก็จริงๆก็คือเรื่องของความแข็งแรงและว่องไว
ใช่ครับแต่ว่าอาจจะต่างจากภาพยนตร์ที่เรามองว่าเป็นเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องของเทคนิคไป
ครับ
คุณครูครับการเป็นนินจาต้องเป็นยังไงอะครับ
ครับผม ทีนี้การเป็นนินจามันก็เหมือนฝึกศิลปะการต่อสู้ทั่วๆไปก็คือเราต้องฝึกฝนทั้งในเรื่องร่างกายฝึกฝนในเรื่องของเทคนิคการต่อสู้มีการใช้อาวุธ แล้วก็การใช้มือเปล่านะครับ สถานการณ์การใช้อาวุธก็คืออีกฝั่งหนึ่งมีอาวุธเหมือนกันเราจำเป็นต้องใช้อาวุธ ในเรื่องของเทคนิคการใช้มือเปล่าก็จะใช้สำหรับกรณีที่ บางสถานการณ์เราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธเพราะว่าเราต้องใจจะหนีจากสถานการณ์นั้นอยู่แล้วอาจจะโจมตีนิดหน่อยป้องกันตัวนิดหน่อยแล้วก็หนีไป นะครับหรือกรณีที่เราใช้มือเปล่าแล้วอาวุธหลุดมือนะครับเราก็จำเป็นต้องใช้เทคนิคของมือเปล่าสู้กับอาวุธเหมือนกันนะครับนั่นกรณีอย่างนั้น
อ๋อ อ่า
นะครับทีนี้ เรามาดูอาวุธที่หลักๆวันนี้ให้ดูคร่าวๆอยู่
ครับ
2-3 อย่างนะครับที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกชิโนบิคาตานะนะครับคาตานะปกติก็จะเป็นของพวกซามูไรชิโนบิคาตานะขออนุญาตนะครับมันก็จะต่างนิดนึงตรงที่ตัวใบดาบมันจะสั้น นะครับ
อ๋อ
ด้วยเทคนิคนี้มันจะทำให้นินจาชักดาบได้เร็วขึ้น
อ๋อเพื่อแบบว่องไวฟึบนะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้แหละฮะ
อันนี้เขาเรียกเคียวคัตสึโชเกะก็มันจะเป็นเทคนิค การต่อสู้แบบหนึ่งครับในงานจริงๆมันจะตรงนี้เป็น
เป็นเหล็กเนาะ
เหล็กทั้งหมดตรงนี้เป็นโซ่ครับตรงนี้ก็จะเป็นห่วงเหล็ก
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้ต่อสู้กับเรื่องใช้ต่อสู้กับดาบหรือใช้ต่อสู้กับพองนะครับก็จะอธิบายวิธีใช้นอกจากที่เราใช้กับอาวุธแล้วจะมีวิธีใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับ
อุ้ย อะไรอ่ะครู
นะ
งูปลอม
ครับคราวนี้เวลาที่เรา
<laughs> ใช่แล้วจริงๆเขาโยนงูปลอมเหรอครับ
อ๋อไม่ได้โยนงูปลอมครับเขาจะใช้วิธีแบบนี้ครับก็คือใช้งูพิษจริงๆนะครับ ผูกไว้กับอาวุธตรงส่วนปลายที่เป็นโซ่ครับ แล้วก็ ในเวลากลางคืนนะครับเราจะมองไม่เห็นคู่ต่อสู้จะมองไม่เห็นว่ามันมีอะไรเราก็แค่โยนให้เขารับหรือไม่ก็คือโยนไว้ข้างๆแค่นี้ครับ
วายคู่ต่อสู้ก็ต้องสะดุ้ง
สะดุ้งหรือไม่ก็คืองูพิษก็จะกัดหรือไม่ก็คือโยนเข้าใส่ในตัวตรงๆให้เขารับ
เฮ้ย แล้วก็อ๋อจังหวะที่จะโจมตี
อย่างนี้ ใช่ครับมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นในหนังซึ่งจะขาดไม่ได้เลยถ้าคนพูดถึงนินจาหรือนินจาศึกนะครับสัญลักษณ์เลยก็คือ
อ๋อ สัญลักษณ์
ญี่ปุ่นเรียกซูริเคนครับหรือบ้านเราเรียกดาวกระจายอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะสี่เหลี่ยมเรียกเชนบันซูริเคนนะครับในสำนักของเราใช้แบบนี้ในเทคนิคการใช้นอกจากจะเอาไว้ขว้างเพื่อโจมตีศัตรูแล้วครับมันยังใช้แทนอาวุธหลักๆเช่นอาวุธมีดนะครับเวลาที่เราจับลักษณะอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็จะใช้แทนมีดได้นะครับโจมตีแล้วก็ใช้เบี่ยงเบนความสนใจเช่นโยนเข้าไปเพื่อให้เขา
โอ้โห
รับแล้วก็ดึงดาบออกมาฟันนะครับเพราะฉะนั้นต
อ๋อั
วซูริเคนหรือดาวกระจายไม่ได้มีไว้ขว้างเพื่อทำลายศัตรูอย่างเดียวมันจะมีเทคนิคการใช้อีกหลายรูปแบบมากนะครับเพราะฉะนั้นื
อ๋อ อ ม
เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะ ให้น้องๆนะครับได้เรียนรู้วิธีขว้างนะครับตัวซูริเคนหรือดาวกระจายนะครับเรียนรู้เทคนิคการขว้างนะครับแล้วก็วิธีการใช้บางส่วนครับ
อันนี้แท่นพร้อมแล้วครับครูฮะอันนี้เราจะ
ครับ ทีนี้วิธีจับให้เรานึกภาพอย่างนี้ครับว่าปกติพวกตรงนี้ของจริงมันจะคมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีจับก็คือจับไม่ให้มันมาบาดมือตัวเอง
ครับ โอ้
วิธีการจับก็คือจับมันตรงมุม
อ๋อตรงมุม
และวิธีล่อนก็คือเวลาที่เราสะบัดข้อมือแล้วค่อยปล่อยในจังหวะที่พอดี
อ๋อ
ถ้าเรา ปล่อยจังหวะที่ช้านะครับมันก็จะสะบัดออกข้างนึกออกไหมครับ
อ๋อ
ถ้าเราปล่อยเร็วไปมันก็จะสะบัดเข้าทางนี้
โอ
นะครับ
้
มันจะมีจังหวะที่ตรงพอดีค่อยปล่อยนะครับวิธีการก็คือพอเราจับออกมานะครับสะบัดข้อมือนะครับสะบัด
ครับ โอ้โหเป๊ะเลย
นะครับ แล้วก็ถ้าจะทำให้เร็วขึ้นก็สะบัดต่อเนื่อง ครับ
โอเค
โอ้ เป็นวิธีสำหรับที่จะหลอกล่อคู่ต่อสู้
ใช่ครับ
ไปกับอาวุธลับนี้แล้วก็เราก็
ใช่ครับ
ใช้ดาบอันนี้วิธีการบุกของนินจา
ที่วิธีการใช่ครับ
ครับอ้าว เด็กๆลองไหมฮะ
เดี๋ยวจะให้เด็กลองนะครับให้เด็กๆลองมาทีละคนนะครับจับ
สะบัดยังไงอ่ะเนี่ย
สะบัดแต่ข้อมือปุ๊บ โอเค
โอ้นี่เหิน
ย่อตัวแขนหนักไปข้างหน้าปุ๊บโอเคถูกต้อง
อ๋อต้องย่อนะจะได้มีพลังนะ
จับพับเข้ามาแล้วสะบัดให้ตรงพอดี
พลังจากพื้นดิน
ร่อน
ตากล้องอันนั้นตากล้องฮะเป้าอยู่นี่ครับ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดีครับอันนี้เป็นของปลอมนะครับ
เอาใหม่ อีกทีนึงอีกทีนึงอีกเดี๋ยวอีกทีนึง
ได้เรียนรู้ทักษะขว้างดาวกระจายแบบนินจาไปแล้ว ทั้งสนุกและตื่นเต้นสุดๆกันไปเลยนะครับเด็กๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะใช้วิชาที่เพิ่งเรียนกันมาแบบสดๆร้อนๆ ปฏิบัติภารกิจเพื่อพิชิตขุมทรัพย์หนังสือกันแล้วครับ ภารกิจก็คือ เด็กๆจะต้องสวมบทเป็นนินจาขว้างดาวกระจายเข้าเป้าจำนวน 6 ดวงในระยะ 3 เมตร โดยมีเวลาให้เพียง 60 วินาทีเท่านั้น ถ้าทำได้จะได้รับขุมทรัพย์หนังสือดาวละ 1,000 บาท รวมทั้งสิ้น 6,000 บาทครับ
ภารกิจที่ 2 กับนินจาดาวกระจาย มีดาวกระจายมอบให้นะครับ คนละ 5 อันคือ 10 อัน ถ้าเข้าเป้าหมายนะครับ 6 อันขึ้นไปรับขุมทรัพย์หนังสือไปเต็มๆ 6,000 บาท ให้ 1 อันก็คือ 1,000 บาทนั่นเองนะครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะโยนไม่ได้เลยแหละโยนไม่เข้าเลยเหรอครับ
ทำไมอะครับ
คือเพราะว่ามันกล่องมัน เล็กอะแต่เดี๋ยวผมลองดูครับ
รู้สึกว่ามันเล็กมากเลยค่ะ ไม่เหมือนกล่องปกติเลย แล้วคิดว่ามันยากค่ะ
มาสมาธิและทักษะนินจากำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าคุณผู้ชม 60 วินาทีกับ 10 ชิ้นนี้ต้องการ 6 ชิ้นขึ้นไป เริ่มครับไป เล็ง
เกือบเข้าแล้วค่ะ
มา โอ้โหไปแล้ว1ชิ้น ฮึบ และโอ้โหออกไปนู่นเลยเล็ง โอ้โหติดขอบและ เล็งไว้ โอ
โอ้ยเกือบใช่แล้วค่ะ
้ยติดขอบอีกแล้วและ โอ้ย2 ชิ้นแล้วครับ 2,000 แล้วครับ 2,000 และโอ้ย 3,000 แล้วครับ 3,000 และโอ้โหอันสุดท้ายเล็ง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 อุ้ยเล็งดีๆยังมีเวลาเดี๋ยวก่อนมีเวลาอยู่แล้วเยอะหายใจเข้าหายใจออกเพิ่มเข้าไปอีกอันจะเป็น
โอ้เกือบได้แล้ว
4,000 ขาแน่นไว้และ
โอ้
โอ้โห
เกือบได้
โอ้ยรับและขุมทรัพย์หนังสือนะครับไป 3,000 บาท
เยอะ
หนูรู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะว่าเราจะได้ทำสิ่งนี้ เพราะว่าหนูไม่เคยเป็นนินจามาก่อนแล้วไม่เคยทำเลยค่ะ ก็เลยตื่นเต้นค่ะ
ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่ไงอยู่ดีเราโยนเข้าไงครับผมก็เก่งเหมือนกันครับ
ภารกิจนี้ฮีโร่นักอ่านใช้ทักษะที่เรียนมาอย่างเต็มกำลังขว้างดาวกระจายเข้าเป้าไป 3 ดวง รับขุมทรัพย์หนังสือไปสะสม 3,000 บาท ทำให้สัปดาห์นี้น้องๆสะสมขุมทรัพย์หนังสือ มอบให้เพื่อนๆที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้น รวมทั้งสิ้นเป็น 52,500 บาทครับ
สำหรับการตะลุยโลกกว้างวันนี้ไอริสฮะชอบอะไร
หนูชอบตอบคำถามค่ะ
อ้าว
เหมือนเราได้ความรู้ใหม่
อะไร
เพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่า นินจาตอนที่เขาฝึกซ้อมอ่ะเขาต้องใช้ ขนม โมจิ
อ๋อ
เพราะว่ามันนุ่มค่ะ
อ๋อ
แต่พอเขาบอกว่าผ้าหนูก็เลยได้ความรู้ใหม่มาเลยว่าจริงๆมันคือผ้า แล้วหนูก็สามารถไปสอนคนอื่นได้ด้วยค่ะ
อ๋อ สามารถไปบอกต่อเนาะเป็นวิธีหนึ่งสำหรับการฝึกนินจานะครับอ้าวไบรท์อ่ะ
ใช่ ใช่
ชอบเล่นดาวกระจายมากเลยครับแบบมันยากมากเลยครับอาจารย์เขาแบบโยนผมรู้สึกเหมือนโอ้โหมันง่าย easy easy มากๆเลยแต่ผมทำโยนได้ไม่โดนเลยครับ
ก็รู้ว่านินจาก็ต้องฝึกนะการฝึกฝนนี่เป็นพื้นฐานของทุกๆคนจะต้องฝึกในสิ่งที่เราต้องการที่จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ครั้งหน้าจะไปตะลุยโลกกว้างที่ไหนต้องติดตามชมกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับท้าให้อ่าน The Reading Hero สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย